ความชั่วจากบาปทุกข์ทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมี
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้รับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสภณรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยหรือวัดตาจีน อาตมา <coughs> หลวงเกียรติพร้อมด้วยพระครูสุปัตตมสาร เจ้าวัดวัดหนองกราเจ้าคณะตำบลเขาวิเศษพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเป็น ประจำกับ <coughs> รายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้นำนักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าบอก มาลาวมากฟ้ากับพ่อแม่พี่น้องทุกๆเจ้าก็วันเสาร์เวลาที่5:30ถึงที่ออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหรือสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้รายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยพ่อแม่พี่น้อง ก็แสดงความเสียใจกับรถ <coughs> บัสท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ทำให้ บุคลากรที่ไปศึกษาดูงานได้เสียชีวิตพ่อแม่พี่น้อง 18 คนจังหวัดนั้นก็เราก็รู้ดีพ่อแม่พี่น้องและบ้านเราที่พังงาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ระมัดระวังสักนิดนึงในการใช้ <coughs> ถนนหนทางพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าปัจจุบันนี้ และไงว่าเดินถูกไส้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเต็มไปด้วยยวดยานพาหนะเพราะฉะนั้นรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยก็ขอแสดงความเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังทั้งหลาย ระมัดระวัง ทุกๆเรื่องท่านผู้ฟังทั้งหลายคนตกก็ปั้นไปก็กำลังจะก้าวสู่สภาวะหน้าแล้งแต่สิ่งที่เรา <coughs> คาดการไม่ได้ก็คือคนเฒ่าคนแก่ประเทศบ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราต้องระมัดระวังทุกๆเรื่องไม่ว่าจะโยแก่ก้องฟืนก้องไฟไฟดินน้ำไฟลมข้างนอกก็ทำสร้างความรุนแรงให้ได้ดินน้ำไฟลมข้างในก็สามารถติดทำให้ร่างกายแปรปรวนเจ็บกายไม่ได้ให้ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้พุทธพรชัยทั้งเสประการท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ปลาก็ให้พรกันมากมายไกลกองนี่อยากตามพระครูสุปัตตมสารว่า ไม่ว่าจะเป็นพรแต่เสประการนี่ก็เพื่ออะไรท่านผู้ฟังทั้งหลายพุทธศาสนาก็ให้ท่านตอบพ่อแม่พี่น้องก็นิมนต์อาราธนานิมนต์
ก็เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายสวัสดีพระครูสถิตสัตตาธร วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่1มีนาคมพุทธศักราช 2568 ทุกวันนี้ได้มีโอกาสได้มานั่งรวมกับ อาจารย์เคียดอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีคำถาม ว่าเทศน์พระไปบิณฑบาตตอนเช้า แล้วก็ โยมขอพร พระก็ให้พร ในคำที่ให้พรนั้นมี คำว่าอายุ วรรณะ สุขะ พละ สี่คำ ที่มีความหมายเราจะว่าสั้นว่ายาว แต่ว่าโดยพระวินัย จริงๆ แล้วนี่เขาว่า ถ้าโยมไม่ขอเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องให้ เพราะว่าเขาไม่ให้แสดงธรรมระหว่างทาง หรือในนี้เป็นพุทธบัญญัติ แต่ว่าเราเนี่ยขัดศรัทธาญาติโยมไม่ได้ก็ให้ แต่ว่าให้ไม่ได้ ให้ยาวๆ ไม่ได้ก็ให้แบบสั้นๆ ให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ แต่ว่าในความหมายของอายุก็คือ ให้มีอายุยืนนาน แต่ว่าเหตุและผลของการมีอายุยืนนาน แต่ความเป็นจริงนี่ไม่ได้มาจากการให้พร ได้มาจากเนื่องจากว่าเรามีศีลข้อที่หนึ่ง ต้องเรานึกถึงว่า ในอดีตการที่ผ่านมานี่เราเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เบียดเบียนสัตว์ต่างๆ ก็ว่านี่เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเรามีอายุไม่ยืนยาวดังคำที่เขาให้พรกันทั้งหมดนั้น แต่ว่าฉะนั้นเหตุผลของการมีอายุยืนยาวก็ว่าหนึ่ง ช่วยต่อชีวิตผู้อื่น ไม่ทำลมปราณของผู้อื่นให้ขาดตกร่วงไปจากกาย นี่ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่ว่าพอเป็นแนวทางในความมีอายุยืนนาน สอง รักษาสุขภาพ ก็เรียกว่าธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ มันสมดุล ทำให้มีอายุยืนนาน ส่วนในข้อที่สองนี่ก็ผิวว่าวรรณะนี่หมายถึงขอให้มีผิวพรรณผ่องใส ก็คือเกิดมาจากการรักษาศีลเช่นเดียวกัน เพราะว่าศีลนี่ทำให้สวย ในภาษาธรรมว่าศีลเนี่ยทำให้มีวรรณะผ่องใส แต่การที่ให้วรรณะ ให้มีวรรณะผ่องใสเนี่ยเขาว่าเนื่องจากว่า มาจากการให้ความอิ่มเอิบ เพราะนั้นเวลาเรา พระให้พรตอนฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วเนี่ย ก็ว่าเอ็น ได้เคยได้ฟังว่า ขอให้มีอายุวรรณะผ่องใส หมายถึงว่าอิ่มเอิบ ร่างกายดี สุขภาพกายดี สุขภาพจิตก็ดี อันนี้เป็นไปในเรื่องของอายุวรรณะ ก็คือการรักษาศีล สุขะ ก็คือขอให้มีความสุขกายสุขใจ สุขกายนี่ก็ กายที่มีสุขภาพสมบูรณ์ เรียกว่าทุกสุขะละ ทุกสุขะอนามัย หมายถึงร่างกายที่เพียบพร้อม ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ในความเป็นสุขกาย ส่วนสุขใจก็คือใจที่น้อมนำไป เดินไปในวิถีธรรมเขาเรียกว่าเป็นใจที่มีความสุขปราศจากความทุกข์หรือว่ายังตกอยู่ในวัฏสงสารวังวนเนี่ยเขาเรียกว่ามันต้อง ผสมผสานระหว่างความสุขและความทุกข์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันมีทั้งสองด้านไม่ว่าเรียนจะมีหัวมีก้อยในโลกนี้อารมณ์ของคนก็มีความสุขความทุกข์เป็นธรรมดาเพราะผู้ใดยัง ไม่เข้าถึงธรรมมาอย่างแท้จริงของพระพุทธเจ้าก็ยังตกอยู่ในวังวนนี้เช่นเดียวกัน ส่วนกำลังส่วนข้อที่สี่ก็คือให้มีกำลังที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆในทางใต้ต่ำกำลังมาพลามาจากพลาห้าหรือว่าอินทรีย์ห้าก็ว่าใน ก็เปิดประเด็นตรงนี้ในกำลังกอง ตั้งห้าประการมีตั้งแต่ศรัทธาพลังศรัทธาพลาศรัทธา <coughs> วิริยะ สติสมาธิปัญญานี่เรียกว่าเป็นกำลังภายในของคนนอกจากกำลังที่เราจะได้จากอาหาร การบริโภคเพื่อให้อาหารมีเพื่อให้ร่างกายมีกำลังมีสุขภาพที่ดีแล้วใจก็ต้อง บริโภคเรียกว่าในเรื่องของ กุศลต่างหลายความดีต่างหลายเพื่อเป็นกำลังใจที่จะต่อสู้เบียดเบียนเชื่อเชื่อน ความเศร้าหมองกิเลสเครื่องความกิเลสคือว่าสิ่งที่มากัดกร่อน ทางด้านชีวิตจิตใจให้เกิดความเสื่อมทรามเสื่อมโทรมไปตามระดับก็เบื้องต้นนี้ก็คว้าไว้เพียงตอนนี้ก่อน
พ่อแม่พี่น้องก็ฟังแล้วว่าพุทธพลใจทั้งสี่ประการนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนายุกนาสุกาปลาแต่ปราก็จะต้องจำท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยามที่เราบิณฑบาตพระครูสุปัตตมสารท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าแต่ตามพระธรรมวินัยจริงๆแล้วการบิณฑบาตนั้นผมเป็นพี่น้องแต่ว่าตรงนี้ก็ศรัทธาญาติโยมก็ถามมาลุยหมดผมเป็นพี่น้องว่าใส่ปลาต้องง่ายป้อนเสียงดัง พระตนอมแต่เจตนารมณ์ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าไม่ได้บิดเบือนตามพระธรรมวินัยไรผมเป็นพี่น้องตามมาผิดวินัยไม่แต่สมัยการแต่ว่าบิณฑบาตในท่านผู้ฟังทั้งหลายตั้งแต่พุทธกาลจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังปฏิบัติตามกำลังกันว่า ถ้าบิณฑบาตปกติแล้วก็ให้ใจสามครั้งท่านผู้ฟังทั้งหลายพอครั้งที่สามมาถ้าไม่มีญาติโยมมาใส่บาตรก็สามารถที่ว่าก้าวข้าอย่างไปได้มาใส่ตาในการมองท่านผู้ฟังทั้งหลายก็มองไม่เกิน2 เมตรแรงมาปลดใต้ตาต่ำเมื่อเราปลดถ้าเราขับรถอยู่ในท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เราปลดไปต่ำลงให้ใหญ่แหลกไปจุ้งแหลกไปไกลๆแหลกตึงว่า ตายกลัวก้องแก้วบ้านก็ไม่ได้เพราะพระอยู่ในการสำรวมท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เหมือน พระครูพุทธปัตตมอาจารย์บอกว่าอายุเป็นความอายุยืนยาวพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าเป็นกำไม้พ้นที่ <coughs> เป็นมานมนานแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่สิ่งที่เราทำได้พี่น้องชาวพุทธก็ดีต่างศาสนาก็ดีทุกคนต้องการที่ว่ามีอายุที่ว่ายังยืนทั้งเพศพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสิ่งที่เราทำแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสท่านผู้ฟังทั้งหลายเกิดมาว่าเจ้าเจ้าเตือนมาว่าเจ้าเจ้าวันนี้ยังยิ้มแย้มแจ่มใสฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยไปก่อนคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุก็อุ้งข้าวสำหรับได้ตักบาตรพ่อแม่พี่น้องวันหนาก็ถือว่า <laughs> ใส่แต่ว่าวันหนาพองใสตรงนี้พระคุณสุปัตธรรมสารท่านก็บอกว่า มันจะสวยงามเกิดขึ้นจากภายในโดยการที่ว่าสมาธิพ่อแม่พี่น้องสิ่งที่เรา มีความเตรียมพร้อมก็เรียกว่า ดินน้ำไฟลมข้างในไม่ว่าจะเป็นดินน้ำไฟลมข้างในจะตรงพ้นมาสู่ข้างนอกพ่อแม่พี่น้องก้าวสู่ผิวพรรณ สุขาคือการที่เรามีพลานามัยที่แข็งแรงก็คือทุกคนทุกฐานบางคนออกกำลังกายใจจ้านต้องกายปะเนี่ยท่านผู้ฟังทั้งหลายอยากให้ตามพระครูสุปัตก็เนี่ยว่าใจจ้านออกกำลังกายทุกวันแต่ว่ารู้สึกว่าไม่บายทุกวันก็ให้ท่านตอบเป็นธรรมานี่เราไปพี่น้องในก็สุขะ
นี่ก็เหตุผลส่วนหนึ่งก็ ดังที่บอกแล้วในเบื้องต้นก็คือ ถ้าปรับความสมดุลอันนี้ ตอบแบบธรรมาว่าถ้าปรับความสมดุลของธาตุเนี่ยมันไม่เกิดความไม่สมดุลเกิดความบกพร่อง ทำให้เกิดการติดขัดเพราะว่า โรคต่างๆเขาว่า ต้านที่เกิดของโรคในส่วนหนึ่งมาจากอุปาทานเราไม่ได้ว่าทั้งหมดแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เกิดมาจากอุปาทานก็คือเกิดจากความคิดที่เศร้าหมองที่ดำมืดของคน ทำให้เกิดความคิดในที่สุดกลายเป็นจริงเป็นจังสร้างระบบเซลล์ภายในส่วนที่บกพร่องมา ทำให้เกิดโรคทำให้เกิดระบบของ การทางเดินภายในวิถีจิตเนี่ยเขาเรียกว่ามันติดขัดเกิดความสะดุดถ้าปรับบกพร่องทำให้เกิดความเป็นโรคนี่เป็นส่วนหนึ่ง ของการทำให้เกิดโรคจึงทำให้เกิดความทุกข์ที่ตรงกันข้ามกับความทุกข์เพราะว่าเราเนี่ยต้องการความทุกข์เกลียดความทุกข์แต่ว่าความเป็นจริงของชีวิตตามสัจธรรมเขาว่า ทุกคนเกิดมาด้วยความทุกขสัจ ทุกขสัจหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เมื่อมีการแปรเปลี่ยน ต้องมีการบีบคั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นขบวนการเหล่านี้นี่นำมาถึงความทุกข์ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นความทุกข์แบบหยาบๆเปลี่ยนปวดหัวตัวร้อน หรือว่าปวดเมื่อยตามร่างกายเจ็บเอวเจ็บ ร่างต่างๆนี่ก็เรียกว่าเป็นความทุกข์ที่มองเห็นได้ง่ายเป็นสภาพที่ทุกคนรับรู้ได้แต่ความทุกข์ที่บางอย่างเนี่ยความทุกข์นี่ก็ว่าเป็นความทุกข์ชนิดหนึ่งที่มันเจือจางจากการบีบคั้นที่ไม่ต้องทรมานเนี่ยแต่เป็นเรื่องของความละเอียดเพราะนั้นก็ว่า ในความทุกข์เนี่ยเป็นทุกขสัจอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะนั้นตรงนี้ก็ ว่าพูดแบบสรุป อาจารย์เกียรติได้กล่าวต่อ
พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วสุก้านี่กำลัง <laughs> ตรงไหนก็ตามเราเกิดมาในโลกใบนี้แต่ผู้ฟังทั้งหลายต้องใบอกใบใช้ก้อนตื่นเจ้าเรื่นตาแกรกปะเนี่ยพ่อแม่พี่น้องฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยรู้สึกว่า เรามาแลกกันสองคนจะมีการตามการตอบกันมั่งบางทีอาจจะไม่ตรงใจของศรัทธาญาติโยมว่าเนี่ยสุขาปลาตรงนี้พ่อแม่พี่น้อง ว่าตัวมีสุขภาพที่แข็งแรงแต่แรงกันไหนว่าเราจ้างกรรมมันถึงพังก้อนท่านผู้ฟังทั้งหลายพระเจ้าก็เลยบอกว่าเกิดมาจากนี้ความเป็นมนุษย์นั้นมันประเสริฐแล้วเราต้องทิ้งที่คาดไม่ได้อยากกินบุญเก่าที่เราได้ยินกันบ่อยท่านผู้ฟังทั้งหลายคำนี้ว่าอยากกินบุญเก่าในลักษณะที่ว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นผู้ประเสริฐแล้วที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่สิ่งที่เราตามมาอย่างคาดไม่ได้คือการทำบุญให้ทานไม่ว่าพี่น้องชาวพุทธต่างศาสนาศาสนิกได้ก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้เราทุ่มไม่ได้แต่ถ้าพอพระสงฆ์องค์สามเณรมากล่าวมาพูดมาแล่งปนีก็ถือว่าพระง่าแต่เบียแต่อื่นแต่ตองท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไอโยมศรัทธาญาติโยมทำบุญทิ้งเดียวพอจับไมโครโฟนจับวัวจัวกันในเล่งไง <laughs> เป็นภาษาบ้านเราว่าต้องก้อเบียร์เหลาแต่จริงๆแล้วมันเป็นวิธีท่านผู้ฟังทั้งหลายพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ตอนวรรคหนึ่งตอนใดก็แล้วแต่ในพ่อแม่พี่น้องในอภิธรรมก็ดีในพระไตรปิฎกก็ดีว่าการให้ทานคือ <laughs> ดึงดูดถึงความแต่ว่าเราขี้เนียนนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เล่งไงตรงใจว่าเราขี้เนียนมากมายปัจจุบันสมบัติมากมายกายกองแต่ไม่อยากให้ใครก็เกิดความโลภเลยพ่อแม่พี่น้องพอเกิดความโลภ ให้ตึงตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยก็พอสุก้าในกำลังสุขภาพเราก็เสียท่านผู้ฟังทั้งหลายเสียมาตั้งแต่ไปในพอเรามันเป็นคนขี้เนียนนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านนึกภาพแล่แต่ว่าถ้าเราขี้เนียนเล่ไปแต่ลังนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายไอ้นู่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้จริงๆเลยเราเลือกกองลุยพระพุทธเจ้าบอกว่าเรื่องการให้ทานเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจักแบ่งปันให้ปลดปลนให้ปลดปลงปลดปล่อยในการที่ว่าเราขี้เนียนพ่อแม่พี่น้อง ก็เมื่อในโลกปัจจุบันนี้ที่เราเห็นว่าใจตรงนั้นก็ต้องบริจาคโดยแต่พอรัฐบาลท่านผู้ฟังทั้งหลาย แจกกันคนละเบิ้ลแต่นี้แต่ตรงเบิ้ลนั้นพิษหลายพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแรงอิงสักนิดหนึ่งว่า ทุกคนที่ได้ไม่ว่าจะอายุอานามแต่ใดแต่ก้าวเขนนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่นี่เป็นนโยบายของรัฐบาลแต่ว่าตรงนี้แต่ต้องแก้ออกมาหยิบยกเป็นตัวแนวอย่างตัวอย่างพ่อแม่พี่น้องก็เพื่อว่าการที่เราแบ่งปันนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายเหมือนผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนทุกท่านเด็กก็รวยหล่อนกว่าแล้วมาสมมติแต่ ไม่จมแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็มาการทำทานสร้างทานตรงนี้เพื่อให้มีพลามัยที่สมบูรณ์ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าให้มันเกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์ ตามหลักพุทธศาสนาบอกว่าการปราบิณฑบาตนี่วันนี้เราเล่งเรื่องบิณฑบาตและการพุทธพรใจทั้งเสประการตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายมันอาจจะวกไปวนมาเพราะเล่งกันสองคนแต่ว่าสองคนก็สองแนวคิดท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าเราก็ไม่ได้ออกกรอบในพุทธศาสนาแต่ว่าสิ่งที่เราทำมาได้ว่าถ้าบอกว่าสุขภาพกายเราแข็งแรงแล้วคนเฒ่าคนแก่คนนี้โย90 เหลือปีแล้วแหละ <coughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสถ้าเรามองตรงนั้นทุกคนทุกฐานแต่ทำมันเครียดอยู่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราจะเห็นว่าเรานี่เหนื่อยจังอู้มาแล้วแต่ว่าเราไปเล่คนเฒ่าคนแก่ใจแบบอารมณ์ก็ดีเพราะว่ายุคปัจจุบันนี้ไรเราไม่ต้องก็ขอบคุณ รัฐบาลและพ่อแม่พี่น้องหนึ่งคนแก่70 ปีหนึ่งกายก็เดือน700 600ก็ว่ากันไปแต่พระพ่อแม่พี่น้องคนเฒ่าคนแก่พอยังเบียร์นี่พอก็เป็นจุดไม่ <laughs> ลักว่าก็นั่นเกิดไปตรงอย่างเบียร์แต่พอก็ไม่เบียร์ก็รองรวยไปตามสังขารท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่แต่ยังเบียร์ปัจจุบันนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคนที่ติดตามรับฟังล่วงเครียดจะไม่ว่าจะเป็นว่าคนหนาวงท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ซื้อเก้าอี้ไม้50 ตัววันนั้นก็ยังคิดได้เลยพ่อแม่พี่น้องก็แต่งมาอีกนึงเพราะว่าท่านก็บอกว่ากวางรายการนี้แหละใบอกใบใจกวางเมนนายตาผู้จัดรายการที่ว่าพร้อมประดุกประกูสุดปัตธรรมชาติตรงนี้ก็อยากให้ท่านอธิบายว่าปลานาไม่ที่ต้องบุญปลอดจากโรคไปกับตรงนี้ก็ท่านก็ตุ่มมาอีกนึงว่า จริงๆแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายร่างกายคนเรานั้นพออายุ40 ปีขึ้นไปนั้นมันความเจริญเติบโตของร่างกายที่ว่าปลานาไม่ที่เขาเล่งกันตั้งตัวหน้าตัวไตนี่พ่อแม่พี่น้องว่ามันเป็นเรื่องโรคแต่เพื่อเจ้าบอกว่าสุขภาพของมนุษย์เราไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานมนุษย์อันประเสริฐนี้ถ้าว่าอายุมากไปแล้ว <coughs> มันเป็นเรื่องโรคของการที่ว่าเก็บสะสมของเรื่องโรคพ่อแม่พี่น้องตรงนี้อยากให้พระครูสุปัตตมอาจารย์ท่านอธิบายว่าท่านมาได้ใต้ธรรมะปฏิบัติธรรมมันท่านผู้ฟังทั้งหลายก็อธิบายละเอียดว่าเราไม่ต้องก้องใจว่าที่ปีใจเราต้องกายพ่อแม่พี่น้องก็อาราธนานิมนต์
เจริญพรอีกครั้งหนึ่งกัน เนื่องจากว่ายังมีข้อข้องใจในเรื่องของ ความเจ็บป่วยกัน ความเจ็บป่วยก็คือโรคที่มาเบียดเบียนไม่ว่าจะมีอายุเท่าใดก็ตามบางคนอายุน้อยก็สามารถเจ็บไข้ได้ไม่ต้องรอจนแก่ บางคน บางทีแก่แล้วก็ยังไม่เจ็บไม่ไข้เพราะว่าสุขภาพยังแข็งแรง70วันนี้ยังเขาเรียกว่ายังเตะปีบดังก่อนภาษาบ้านๆว่ายังเตะปีบดังก่อนก็คือสุขภาพกายอย่างดี เพราะนั้นทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตเนี่ยเป็นเครื่องป้องกัน โรคภัยต่างๆภัยในที่นี้ภัยเริ่มจากภัยเบื้องหน้าเขาเรียกว่า ภัย ในวัฏฏะสงสาร อันนี้พูดคำ ที่เคยออกไปก่อนแต่ว่าทุกคนต้องรับทุกคนต้องยอมรับเพราะเราเดินไปตามภัยของวัฏฏะสงสารเราทุกคนเนี่ยหนีภัยก็คือหนีภัยในวัฏฏะสงสารแต่ว่า ในขณะที่จะหนีเนี่ยเราไม่รู้จักว่าภัยคืออะไรเราเลยหนีไม่ถูกทำตัวไม่ถูกว่าจองหนีภัยในวัฏฏะสงสารอย่างไร เพราะนั้นภัยที่เราหนีอยู่เป็นประจำนี่ภัยที่มองเห็นได้โดยตาเช่น ภัยที่เกิดจากคนมาต้องการมาจองเวรมาต้องการมาไล่ฆ่ามาตีรันควันแทงภัยที่เรากลัวเนี่ย ตามความเป็นจริงแล้วภัยนี้ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับภัยในวัฏฏะสงสารอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ หลายๆพระสูตรเราควรที่จะ ศึกษาว่าเพราะว่ามันมี ใน <coughs> บทหนึ่งท่านกล่าวว่า แม้นว่า จะมีไฟมาติดอยู่บนศีรษะสิ่งที่ควรทำในเบื้องต้นก็คือไอเห็นภัยในวัฏฏะสงสารก็คือเห็นสัจธรรมก่อนที่จะดับไฟนั้นลงแต่ว่าคนธรรมดานี่ต้องรีบดับไฟไม่ได้ไปรีบดับไฟตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเพราะว่าปุถุชนคนธรรมดายอมกลัวภัยที่มองเห็นในเบื้องหน้าจะปอหน้าที่ปลายจมูกแต่ว่า ภัยที่วนเวียนเราอยู่รอบตัวนี้ยังไม่ค่อยนึกถึงปล่อยได้เพราะว่าตกอยู่ในความเพลิดเพลิน ในอารมณ์ต่างๆเพราะนั้นอาการที่ใจมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีตันว่าหนึ่งต้องรักษาอารมณ์ ให้ดีในคือตื่นขึ้นมาแต่ละเช้าแต่ละวันสด อ้างสร้างความสดชื่นให้กับจิตใจให้ใจข้างให้ใจออกให้เอ็นลมบริสุทธิ์ตรงท่ามกลางแล้วใจจะมีกำลังทำให้กายเนี่ยมีกำลังขึ้นมา ส่วนอย่างที่ต้องก็คือ เทพอากาศที่ดีๆอย่างเช่นในยุคปัจจุบันนี้เขาเรียกว่ามีมลภาวะเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปในเมืองที่แออัดไปโดยผู้คนถ้าเป็นไปได้ก็ว่าให้ใช้แมสปิดปากปิดจมูกเตี้ยเพื่อกันกรองอากาศที่เป็นมลภาวะ ทางภายนอกส่วน <coughs> อารมณ์อากาศแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอาหารก็มีความสำคัญคนส่วนมากตกอยู่ในเป็นโรค ของการเสพอาหารมากเกินไปทำให้เกิดโรคอ้วนโรคอ้วนสิ่งที่ตามมาก็คือโรคที่แทรกซ้อนเข้ามาเช่นไขมันเบาหวานความดันต่างๆนี่มันมาจากอาหารเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่ว่าทั้งหมดแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งว่าถ้าเราควบคุมพฤติกรรมทาง อารมณ์อากาศอาหาร แล้วก็ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ว่า เป็นข้อแนะนำจากพระคุณเจ้าทั้งสองรูปตัน ส่วนจะมีข้อปลีกย่อยอีกไป มากน้อยขนาดไหนอาจารย์เครียดได้เพิ่มเติม
พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วรู้สึกว่าเราจะเล่งกันไปว่าปลาลาในท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโรคภายนอกหรือที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าวอาชญากรรมท่านผู้ฟังทั้งหลายมันพระครูสุภักดิ์ได้ท่านได้กล่าวว่า <coughs> โรคที่ว่าเราเห็นเบื้องหน้าเราไม่ไกลกลัวท่านผู้ฟังทั้งหลายคือว่าเกิดอุบัติเหตุในการที่เราใช้รถใช้ถนนนั้นเป็นโรคเบื้องหน้าแต่โรคภายในที่เกิดขึ้นจากโรคภัยไข้เจ็บที่ว่าเรามาพบทุกวันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเหมือนท่านก็บอกว่าถ้าเราบริโภคอาหารหวานข้าวมากจนล้นโควต้าท่านผู้ฟังทั้งหลายกินจนโอกลางพุ่ง <laughs> ก็อยากว่ามันเป็นไขมัน บางสิ่งบางอย่างพ่อแม่พี่น้องเรากำหนดไม่ได้เพราะว่าเราตกอยู่ภายใต้ของกิเลสบางคนบางท่านก็บอกว่าอาหารจานนี้ต้องกินให้หมดเจอแล้วราคาแพง แต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วมันแสลงทำให้เรารู้สึกว่า <laughs> มันทรมานกับร่างกายท่านผู้ฟังทั้งหลายพระเจ้าก็บอกว่ามัชฌิมาปฏิปทานี่หลวงเกียรติจบแรงนะพ่อแม่พี่น้องทางไทยกลางกินในพอเอมนอนพอหลับท่านผู้ฟังทั้งหลายและเราจะเป็นโรคเป็น <coughs> ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยแต่ถ้าเรากินหล่อนตัวไม่ว่าสิ่งใดมันจะเดือดร้อนทางเพศท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะไปนอกไปในก็แล้วแต่หลวงเกียรติกับมาแรงประโยคนี้ก็ไม่ได้ว่าเคยบางทีไปแต่งคนนั้นไว้กว้างรายการเรื่องธรรมจากวัดประสิทธิชัยเน็บแนมท่านผู้ฟังทั้งหลายจริงๆแล้วมันไม่ใช่ โรคภายนอกภายในพระเจ้าว่าเหมือนกันทั้งเพศนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่มุมมองของแต่ละคนที่เราอยู่ถ้าเราไม่มีกิเลสที่ปกคลุมมันท่านผู้ฟังทั้งหลายทำให้เราจิตใจก็เบิกบานวันพุทธพล ใจทั้งสี่ประการที่เราได้กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นอายุวันนาปลาสุขัง พ่อแม่พี่น้องอายุวันนาสุขะปลาพ่อแม่พี่น้องที่ว่าปลาตานายปอนเนี่ยเหมือนเราบินบาตว่าจะชาวท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะฉะนั้นปลาบินบาต เขาจะให้พรหรือว่าไม่ให้พรท่านก็ได้ทำดีแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยเฉพาะ <coughs> จิตใจที่จดจ่อมาจากเรือนจากบ้านไม่ว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านพ่อแม่พี่น้องเราทำดีตั้งแต่หัวเช้าเบือนตาเกรกนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายความดีนั้นก็บอกว่าการที่เราทำความดีก่อนทำก็บายอกบายใจขณะทำก็รู้สึกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหลังทำแล้วก็รู้สึกว่ามันยังบายอกบายใจเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะสิ่งหนึ่งประการใดก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วมันเกิดความบายอกบายใจให้เราทำไปพ่อแม่พี่น้องสิ่งใดที่เราทำแล้วมันไม่เกิดความบายอกบายใจก็เราถอยรันมาเสียพ่อแม่พี่น้องถอยคนละก้าวเราก็ได้ยินว่าไม่ว่าเหตุการณ์ไรมันตึงเครียดมากแรงก็เราถอยคนละอิดละก้าวท่านผู้ฟังทั้งหลายและเราก็บายอกบายใจแต่ตรงนี้ <laughs> เป็นท้ายรายการแล้วพ่อแม่พี่น้องฝากถึงโรงเรียนสิทธิธรรมวัดประสิทธิชัยวัดตาจีนมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพล เป็นผู้จัดการโรงเรียนมีพระครู <coughs> วิริยกิจโสภิตเจ้าวาดวัดนำปลายเจ้าคณะอำเภอ
ห้วยยอด
ห้วยยอดท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เป็นผู้อำนวยการและมีครูบาอาจารย์ทุกๆฐานท่านพ่อแม่พี่น้องเรากำลังเปิดโรงเรียนอยู่ตั้งแต่ปี 2515ท่านผู้ฟังทั้งหลายเปิดซ่อน <coughs> สามแผนกไม่ว่าจะเป็นแผนกนักธรรมก็มีนักธรรมจันสีจันโตจันเอกก็มีแผนกสามัญศึกษาที่ทัตตาญาติโยมยังไม่ค่อยรู้จักสักเท่าใด เราเปิดเรียนตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ท่านผู้ฟังทั้งหลายแซมจันกันตั้งแต่ม.2 ขึ้นม.3 ม.3 ขึ้นม.4 ได้ไหมก็ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เอกสารของผู้เรียนต้องชัดเจนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็แผนกที่3คือแผนกบาลีตั้งแต่ไวยากรณ์หรือว่าประโยค1 2จนถึงประโยค9พอแรงบันนี้มันจะแรงเรื่องเท้าๆนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่านักเรียนของเราก็เป็นสามเณรเป็นพระภิกษุอายุ20 ปีบวชแล้วเรียนได้ไหมเรียนได้ประโรงเรียนสิทธิธรรมวัดประสิทธิชัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลสิทธิการอดีตเจ้าอาวาสท่านได้ดำริไว้พ่อแม่พี่น้องว่า ผู้ที่โดยโอกาสที่ก้าวมาศึกษาไม่ว่าจะเป็นต่างโลกต่างธรรมท่านผู้ฟังต่างไล่อายุอานามไม่ได้เกี่ยวตามมาจบม.3สามารถไปก้าวโรงเรียนอื่นได้ไหมพ่อแม่พี่น้องก็ก้าวได้จบม.6แล้วไปต่อมหาวิทยาลัยได้ไหมก็ต่อได้ไม่ต้องเทียบโอนท่านผู้ฟังต่างไล่โดยเฉพาะมหาจุฬาราชวิทยาลัยหรือมหามกุฏหรือว่ามหาวิทยาลัยต่างโลกต่างธรรมเอกชนไปต่อได้เป็นไปต่างประเทศได้ไหมก็ได้มันอยู่ที่ผู้เรียนท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้ลงเกียรติเปิดกว้างเรื่องการศึกษาสักนิดนึงเพราะว่าเรากำลัง สามเณรเนี่ยพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพระภิกษุต้องการให้มีความรู้ เหมือนพระครูสุปัตตมสารท่านก็จบปริญญาโทท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้ามาในปัจจุบันนี้เราโยบวชอยู่ในวัดท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องการศึกษาหาความรู้ได้ไหมก็ได้ทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะพระจังหวัดสังคนนุ่มๆไปพระนุ่มๆปัจจุบันนี้จบปริญญาโทจบปริญญาเอกกันตั้งมากมายกายกองท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะไรนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าใฝ่เรียนใฝ่รู้ตรงนี้ก็ฝากไว้ถึงนิดนึงพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมผู้มีคนเกี่ยวข้องลูกหลานเราเตียวเล่งัวเตียวบังเตียวกินน้ำต้มจะว่ายึดน้ำต้มท่านผู้ฟังทั้งหลายมาบวชมาเรียนส่วนหนึ่งก็ได้เป็นเนื้อนาบุญของพุทธศาสนาได้สืบทอดว่าแม่พี่น้องตรงนี้ก็ให้พระครูสุปัตตมสารกล่าวให้พรกับศรัทธาญาติโยมก่อนปิดรายการพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็ก่อนจบรายการก็ อาศัยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยก็คือดังพรชัยที่ตั้งซ่องรูปได้สาธยายอธิบายข้อความขยายความออกไป โดยให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายมีอายุคือมีอายุยืนนานตะสมควรแก่การ จ้องมีวันนาก็มีผิวพรรณผ่องใสจิต ถ้ามีทุกขะก็ขอให้มีความ ทุกข์กายทุกข์ใจ สี่ก็ให้มีพละมีกำลังในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคมีกำลังภายในที่จะเจนกำลังของศรัทธาอย่าได้หวั่นไหวในพระพุทธศาสนาในสิ่งที่เรานับถือแม้คนอื่นจะมองต่างมุมก็ตามแต่เมื่อเรามีความตั้งใจแน่วแน่ แล้วก็ขอให้ความตั้งใจของเราอันสมความปรารถนาทุกประการอาตมาตั้งช่องรูปก็ คว้าไกวเพียงแต่นี้ก็ความสุขความสวัสดีจงมีแก่ผู้ชมผู้ฟังทุกฐานก็เจริญพร